วันนี้เราจะมาทำ Apple Pancake ครับ
เราต้องปั่นแอปเปิลก่อนนะ นี่วันนี้มามีเครื่องปั่นของ glammet ความดีงามก็คือมันไม่ต้องต่อสายไฟจ้า มันชาร์จเอา เราก็เริ่มจากใส่แอปเปิล
หกครับ ต้องกดอันไหน
กดตรงนี้เลยกดดูสิ หาที่กด ใช่ เฮ้ย เฮ้ยสนุกไหม
และเดี๋ยวปั่นอีกป่ะ
ใส่นมเข้าไปนิดนึง
แต่วันนี้ลูกได้ทำเอง อาชีทำเก่งไหม
ที่ตอกไข่ ตอกไข่แล้วก็เราก็เทแอปเปิลที่เราปั่นไว้ลงไป คนให้เข้ากัน แป้งอเนกประสงค์
อยาก ลูกช่วยคนก่อน เสร็จแล้ว
ยัง อ่ะโอเค ทีนี้เราก็จะมาทอดแพนเค้กกัน นี่มาใช้กระทะของ glammet เหมือนกันนะ เขาเป็นกระทะเซรามิกเนาะ ข้อดีที่ดีมากๆก็คือมันไม่มีสารสังเคราะห์ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีสารตกค้างในนี้เลย คนเป็นแม่ก็จะสบายใจการทำกับข้าวให้ลูกมากเลย มันมะกอกแบบใส่นิดเดียว
มาม่าอย่าโดนมาเอามือลง
เพราะว่าอะไรอะคะ
เพราะเดี๋ยวมันโดนแบบนี้
มันจะอะไรอะ
เหมือนอาชีอะ
อ๋อที่ไอชีโดนคราวที่แล้วใช่ไหมไอชีจำได้ใช่ไหม
อาม่าอย่าโดน
โอเคโอเคโอเค
อาม่าจะโดนแบบอาชี
เราก็จะมาตักแป้งที่เราทำไว้ใส่ลงไป
มาม่าเบกกิ้งอยู่ปะอยากผัดเอง มันต้องผัดยังไงอะกระทะมันใจนะ
ว้าวกลับด้านชึบไม่ติดกระทะเลยเรียบเนียนสุดๆชุบ กลับกระทะโอ้ว้าว
ลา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 
โอ้เรียบเนียนว้ายมามากลับเองดีกว่าไหม
ไม่อาชีอยากทำเอง
one two three เย้
แพนเค้กของอาชีครับ
เออกินไปกินเลยนะ